นี่นะครับผมทุกคนครับพอเราเข้ามาภายในเกมนะครับผมเราก็จะสังเกตเห็นจากเงินแล้วก็เพชรนะครับที่มีให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนรถเนี่ยมีหลายคันแน่นอนนะครับให้เราได้เลือกเล่นแบบว่าจุใจเลยนะครับรถสปอร์ตสวยๆเนี่ยมีแน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้ผมเจอคันนึงนะครับอย่างเช่นเจ้า Civic Type R นะครับน่าจะเป็น Type R แหละนะครับผมเห็นไว้ด้านหลังที่เป็นตัวสั้นนะครับโอเคก็มี Civic ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่างนั้นก็มีรถหลายคันนะครับมี BM มี นิสสันให้นะครับผมไม่มี RX อะไรมีกระบะด้วยนะครับเห็นไหมพวกนี้มีครบเลยมี Mustang ด้วยนะครับรถโคตรสวยเลยเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเราเข้าไปดูภายในเกมกันดีกว่าครับไปดูกันเลย
お前はもう死んでいる。
เอาแล้วผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก่อนเลยละกันนะครับผมอยู่กับผมในเกมแข่งรถอีกแล้วนะครับผมอย่างเช่นเคยครับผมต้องพูดก่อนว่าเกมแข่งรถที่ผมจะมาพูดตรงนี้นะครับผมคือภายในเกมอาจจะไม่ใช่เกมแข่งรถหรอกนะครับผมใช้เป็นการเรียกสรรพนามรวมนะครับว่า มันเป็นเกมแข่งรถเนื่องจากว่าผมกลัวทางช่องของผมมันมีปัญหานะครับถ้าพูดชื่อเกมนะผมก็เลยเรียกเป็นเกมแข่งรถนั่นแหละนะครับง่ายดีโอเคแล้วเข้ามาอยู่กันภายในเกมแข่งรถตัวนี้นะครับผมพูดได้เลยว่ารถโคตรหลายคันนะครับพูดจริงๆว่ารถหลายคันมากๆนะครับ จังคันแรกเลยที่ผมเจอเนี่ยก็คือ Civic นะครับคือตัวนี้ต้องพูดก่อนนะว่าเขาไม่สามารถที่จะนำสัญลักษณ์หรือว่า ยี่ห้อมาใส่ได้นะเพราะว่าถ้าใส่ปั๊บก็จะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์นั่นแหละนะครับซึ่งเขาจะมีตาอะไรมาให้แต่ถ้าเราเล่นแบบว่าเราไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยก็คือ Civic นะครับรถมันดูไม่ยากอะทุกคนมันก็รู้แบรนด์กันอยู่แล้วอะอย่างเงี้ยเบนซ์นะครับ อย่างอันนี้ก็ถ้าไฟอย่างนี้น่าจะแลมโบนะครับใช่น่าจะแลมโบนะ อันนี้ก็เจ้า GTR R34 นะครับอันนี้ Audi R8 นะครับอันนี้รถ Porsche แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนอันนี้น่าจะเบนซ์นะครับอันนี้เบนซ์ไหนผมไม่แน่ใจนะ นี่ไงมี R35 ให้นะครับเห็นไหม คือรถก็มีหลายคันนะครับผมเดี๋ยวลองดูรถสปอร์ตที่มี i8 ด้วยนะครับนี่โอ้โหรถสปอร์ตโคตรเยอะมีโรลส์รอยด้วยนะครับผม นี่นะครับแลมโบเรียบร้อยมาถึงแลมโบกันแล้วนะครับผมแลมโบก็มีให้นะ โอเคแล้วกันนะครับผมตามคอนเซปต์เดิมผมชอบ R34 นะครับผมก็จะเล่น R34 นะผมลองซื้อ R34 โชว์นะครับ เดี๋ยวดู R34 ก่อนนี่ไง สกายไลน์เรียบร้อยครับเราซื้อ R34 แล้วเราสามารถแต่งรถได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อนนะนี่ไงแต่งรถได้นะครับเห็นไหม โอ้โหโคตรเอาเลย เอ้ยโคตรโคตรโหดอ่ะแต่งรถได้ด้วย นี่อันนี้ยกขึ้นโอ้โหยกขึ้นได้ นี่ไงโอเคนะครับเอาเป็นว่ามันแต่งรถได้นะครับผมอย่างอื่นก็ลองไปแต่งเล่นกันดูนะเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นดูภายในเกมกันดีกว่านะครับว่ามันคือเกมอะไรมันเล่นยังไงนะอันนี้มีตอนเช้าตอนกลางคืนด้วยนะ ปรับเป็นตอนกลางคืนดีกว่ามองสบายตาดี ผมจะลองเล่นออนไลน์นะครับผมออนไลน์เราต้องค้นหาห้องนะ ห้องก็เงียบกริบเลยนะครับไม่น่าจะมีนะ ห้องแล้วลองไปเล่นออฟไลน์ก็ได้นะครับผมไปที่ Drive อ๋อ โหมดมันคล้ายๆเจ้าเกมใน PC นะครับผม คล้ายๆ Forza เลยนะครับ โอ้โห ไม่ใช่คล้ายหรอกเหมือนเลย โอ้โห ภาพโคตรสวยเลย ดูดิ โอ้โห เดี๋ยวนี้เป็นไง เดี๋ยว โอ้ เฮ้ย ภาพสวยมากอะ่ะ เฮ้ย ได้เลย น่าจะเป็นขับรถภายในเมืองนะ เหมือนเกมที่คนสร้างเหมือน น่าจะเป็นเกมเหมือนคนเขาสร้างขึ้นเฉยๆนะครับผม ก็คือสร้างเหมือนแบบ แฟนเมดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เหมือนอยากขับรถเล่นภายในเมืองอะไรอย่างงี้นะ แข่งกับคนอื่น โอ้โห มียันไฟเลี้ยวอ่ะ คิดเอาดิ โอ้โห นี่ เฮ้ย ครบเลย เดี๋ยวลองเหินดู ลองเหินดู เมื่อกี้ผมจะลองเหินแหละ เดี๋ยวผมดิฟกลับก่อนนะ เหิน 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 ในเหินแบบเท่ๆครับ เดี๋ยวผม ลองเหินดูดิ เหินได้ไหม โอ้โห ผมติด โอ้ เดี๋ยวนะ ถอย โอ้โห เสียดายน่าจะมีเกียร์ มีเกียร์ โอ้โห ครบครันเลยนะ สำหรับเกมนี้พูดจริงๆนะแบบ มันครบเลย โอ้โห มีไฟสูงด้วย นี่ไง เฮ้ย มันแบบเนียนมากอ่ะ สำหรับเกมมือถือผมมองโคตรสวยเลยนะทุกคน เดี๋ยวลองเหินดูดิ เดี๋ยวดิจะเหินได้ โอ้ย แต่มาขับรถยากอยู่นะ นี่ เหินไปดิ โอ้ย รถคว่ำเลย เอา คว่ำ อ่ะ เดี๋ยวลองขับรถเรา โอเคแล้วกันนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยซึ่งก็คงจะเป็นเกมขับรถเล่นในเมืองเงี้ยเอารถมาเล่นแบบสวยๆนะครับอาจจะมีเสียงรถด้วยนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้เปิดนะตอนนี้มันอาจจะรบกวนในด้านของเสียงพูดผมนะครับผมก็เลยไม่ได้เปิดนะลองโหลดกันไปเล่นดูนะครับแล้วไปฟังเสียงกันดูดีกว่านะโอเคแล้วกันนะผมก็สำหรับเกมนี้นะใครอยากเล่นนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับส่วนถ้าใครนะครับดาวน์โหลดไม่เป็นสามารถไปดูตัวอย่างการสอนดาวน์โหลดทางช่องของ Mod me na ได้นะครับจะมีวิธีการสอนดาวน์โหลดเนาะโอเคแล้วกันนะผมก็สำหรับเกมนี้นะครับผมยังไงถ้าใครชอบฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับใครอยากพูดคุยขอเกมสามารถคอมเมนต์ขอเกมได้ทางแฟนเพจหรือว่าจะใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมแนะนำว่าคอมเมนต์ดีกว่านะส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่าผมจะอ่านค่อนข้างเยอะกว่านะครับถ้าเป็นคอมเมนต์โอเคนะครับสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ